ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขโค้งสุดท้ายนะคะ เลขความฝันของพ่อคนสุรินทร์โค้งสุดท้ายนะคะ เพิ่นฝันว่ามีคนมาโชว์ป้ายให้เบิ่งนะคะ โชว์ป้ายให้เป็นเลขสองโตสีแดงจึงคืงโซ่สองคนเป็นเลขโตเดียวกันนะคะ แล้วก็มี เอฟ ซี เพิ่นโทรมานะคะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นเอาเลขของพ่อคนสุรินทร์ไปซื้อไว้นะคะ ซื้อไว้เลขสองโตเป็นตัวละสี่พันแล้วก็เลขอีก ลอตเตอรี่นะคะลอตเตอรี่ สามสิบห้าใบกับสิบห้าใบซื้อไว้แล้วฝันดีฝันว่ามีคนค้นเขามาให้เลขน่าจะเขาแล้วนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพ่อคนสุรินทร์งวดวันที่หนึ่งธันวาสองห้าหกหกนะคะ พ่อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
ใกล้เลขจะออกแล้วฝันดีบ่คะพ่อ
โอ้ยฝันดีฮะ
ฝันจังใดค่ะฝันดีแห้งเป็นตาได้เฮบ่ค่ะ
อันอันดับแรกเพราะว่าความฝัน ตัวนี้ก่อนเด้อ
ค่ะ
มีเหมือนหนึ่งมุมว่านมาก่อนนี่นะก่อนก่อนเมื่อวันศิลนะ ก่อนจะแจ้งพอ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  พอฝันฝันว่ามีผู้หญิงนางนางมาในช่าง ตั้งมันตกเงื่อนออกมา พอนึกว่าจะ มันคนงานกลางๆเนี่ยไปฝันบ่แมน เพิ่นเพิ่นถือป้ายมาแล้วนั่นเสีย ถือป้ายตัวเลขมาตั้งเป็น
ถือ อืม
ตัวแต่ว่าตัวเลขมันแดงจะไว้เลย
เพิ่นขึ้นป้ายให้เห็นเลยแม่นบ่ค่ะ
เพิ่นเพิ่นโซ่เพิ่นโซ่เพิ่นโซ่ป้ายเห็นเพิ่นก็เว้าแต่เลขตัวนี้นะแต่ว่าป้ายในป้ายน่ะมันเขียนเขียนว่าหกหนึ่ง
อืม
แต่ว่าเพิ่นแต่ว่าคนเว้านั่นเว้าหนึ่งหก
<laughs> เลขตัวเดียวกันมันกลับกัน
แต่ว่าตัวตัวตัวเลขมันแดงเลยแดงแต่ว่าแดงแดงสดๆเลยแดงแบบคือสีเลือดสีหยังอะไรแบบนั้น
มันเป็นเลขสองโตวบ่คะพ่ออยู่ป้าย
แต่เลขสองตัวละแต่แต่นี่ แต่นี่แนวแนวตั้งอันเงื่อนพอมันมันอยู่หม่องสามแยกนะแต่อีกคนหนึ่งประกาศยางมาตั้งแต่ตั้งทิศเหนือบัดนี้
ค่ะ
ประกาศถือป้ายมากัน แต่ไปมาปรากฏว่าส่งความสุขนะคะส่งความสุขนะคะคนนี้คนโม่ใจ
<laughs>
แต่ว่าแต่ว่า แต่ว่าในป้ายนั่นกัน หกหนึ่งให้เรา
อืม
ตัวเด็กแดงจะไว้ด้วย
สองคนขึ้นป้ายนี่เป็นหกหนึ่งหนึ่งหกคือกันแม่นบ่คะพ่อเป็นหก
แม่นครับแม่นแม่นเลย
เป็นหกเป็น เป็นหกหนึ่งทั้งสองคนเลย
แม่นแต่ว่าแต่ว่าอัน แต่ว่าตัวเลขมันแดงแห้งอย่างดีพอยอมละโอ้ยแดงงาม พอคือบ่เคยฝันมานี่ดอกสิแจ้งละเพราะว่าพออันพอนอน นอนบ่เคยว่ามันสิฝันไปดอกพอ กับฝันแบบชัดเจนเลยนะ แต่ว่าอันอันมีมีอัน เอฟ ซี คนหนึ่งเพิ่นโทรมาหาพ่อ เพิ่นว่าเพิ่นซื้อเลขตัวนี้ล่ะเพิ่นซื้อเลขเพิ่นซื้อเลขทั้งเพิ่นตัวไหนจะพอบอกออกไปนี่เพิ่นซื้อเลข สามศูนย์ก็ซื้อสี่ศูนย์ก็ซื้อห้าศูนย์ก็ซื้อ กับหนึ่งหกก็ซื้อซื้อรถดีนะนนเดีย
ค่ะ
รถตีพอก็เลยถามมาซื้อรถตีอันหนึ่งหกได้หลายปานไหนเป็นวันลงหนึ่งหกก็ซื้อได้สามสิบห้าใบ ก็เลยถามหกหนึ่งซื้อหกหนึ่งก็ซื้อได้หลายปานไหน
ค่ะ
ซื้อได้สิบห้าใบเป็นว่า แต่ว่าอัน อันอันเลขที่ศูนย์กับห้าศูนย์พันสี่พันสี่พันสี่อันแต่แต่น้ำอัน อันเอกชนนะ
ค่ะ
พันสี่ตัวละสี่พัน สี่ศูนย์กับห้าศูนย์ในพันสี่ตัวละสี่พันแต่ว่าพอปัดเริ่มถามมาหนึ่งหกตัวสี่หลายเป็นไหนพอบทพอได้ถาม โตกันแบบพอผ้าหน้าคนว่าพอฝันดีฮะคนว่าพอฝันว่า เขาแก่เขาไม่พันหอดหนาเงื่อนมันนะ
อืมอืมอืมเพิ่นเพิ่นซื้อ
มันนอนจังจี้คนว่าขึ้นเลขที่เขาเลยเด้อคนว่ามันโตมาบอกพอ
เพิ่นซื้อเลขเอ่อ F เอฟ ซี เพิ่นซื้อเลขสี่ศูนย์แม่นบ่ค่ะพ่อ
ซื้อแต่สามศูนย์เลยซื้อสามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์แต่ไปซื้อกลับไปกลับหน้านะ ต้องกลับตัว
สามศูนย์สี่ศูนย์
ตัวยัง แต่ว่าแต่ว่าเพิ่นบอกพอว่าสี่ศูนย์ก็มาศูนย์เพิ่นซื้อเพิ่นซื้อตัวละสี่พันว่า
อืมตัวละสี่พันแล้วเลขเอ่อหนึ่งหกกับ หกหนึ่งนี่หนึ่งหกเพิ่นได้จักใบค่ะพ่อ
หนึ่งหกมันได้สามสิบห้าใบหกหนึ่งมันได้สิบห้าใบ
อืมหนึ่งหกได้ ได้
ได้สามสิบห้าใบ
สามสิบห้าใบ หก
หกหนึ่งอันได้สิบห้าใบ
หกหนึ่งได้สิบห้าใบ
แต่ว่าแต่ว่ารถจะดีมันอัน อันอันอันที่ อันหาศูนย์สี่ศูนย์เพิ่นซื้อแน่โยเพิ่นบ่ได้มันเพิ่นบ่ได้หลายเพิ่นไหนเพิ่นเน้นเพิ่นเน้นหนึ่งหกกับหกหนึ่งนะ
อืม
รถจี
เพิ่นซื้อไว้แล้วแล้วเพิ่นก็ฝันว่าเขาเจ้าแก่ข้าวมาให้หน้าบ้านแม่นบ่ค่ะพ่อ
ละ งานดู เพิ่นก็โทรมาว่าจังซี่ก็พอเมื่อเดียวกันก็พอฝันน่ะพอก็โอ้ยโทรบอกนะเจ้าตัวนอนเจ้าว่าอดอดไว้เจ้าว่าฮอดนี่ล่ะ
อืม
จังไรครับประกันพิจารณาเอาเด้อ เอฟ ซี เอ้ย จะผู้ขากับฝันในแบบนี้ละแต่ก็มีคนฝันมาเกี่ยวเจ้าของแบบนี้ละ
สรุปว่าโค้งสุดท้ายนี่พ่อฝันว่ามีผู้หญิงมาโชว์ป้ายให้เบิ่งคือเลขหกหนึ่ง
นะ อืม อ่า
แต่ว่าโตเพิ่นเว้าเพิ่นบัดเว้าว่าหนึ่งหก
แม่น
แล้วผู้หญิงคนหนึ่งก็ย่างมาก็มาโชว์ป้ายให้เบิ่งเป็นโตสีแดงคือกันกับเป็นหกหนึ่ง
อ่า
แล้วก็เอฟ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่ได้เว้าตัวเลขเพิ่นว่าส่งความสุขนะคะส่งความสุขนะคะเพิ่นว่า
<laughs> ส่งความสุขแต่ว่าอยู่ป้ายมันเป็นตัวเลขหกหนึ่ง
แม่น อ่าแต่เพิ่นเว้าไทย
<laughs> ค่ะ
อ่า พอกันยังงงอยู่แล้วเพิ่นสิมาย้ำตัวนี้บ่พอก็คิดอยู่หรอก แล้วเพิ่นว่าย่านบ่ซื้อบ่ก็คือว่าจังซี่นะ ละ พอกันได้ฝันแบบนี้ล่ะนอดยาพอก็อดไว้จ้อฮอดมานี่ล่ะ
แต่ว่าเลข เอฟ ซี ที่เพิ่นโทรมาบอกแล้วเพิ่นซื้อแล้วเพิ่นฝันดีเพิ่นซื้อสี่ศูนย์ สามศูนย์กับห้าศูนย์ซื้อกลับนำโตละสี่
นะ ครับนั่น แต่ว่า
โตละสี่พัน
แต่ว่าตัวตัวสี่เพิ่นซื้อหนาดีๆเอกชนนั่นเพิ่นซื้อห้าศูนย์กับสี่ศูนย์
อืมห้าศูนย์กับสี่
แต่ว่าพอเพิ่นเริ่มถามมาได้ซื้อได้ซื้อหกหนึ่งหนึ่งหกน้ำมอพอเพิ่นเริ่มถาม
เพิ่นซื้อหนักโตละสี่พันแต่ว่าเลขเอ่อเลขลอตเตอรี่นะเพิ่นได้หนึ่งหกสามสิบห้าใบ
ดีนะ
หกหนึ่งได้สิบห้าใบที่ เอฟ ซี เพิ่นซื้อเพิ่นซื้อแล้วเพิ่นฝันว่าเขาเจ้าขนเขามาให้อยู่บ้านแม่นบ่คะ
แม่น ครับครับ
เพิ่นบ่บอกแม่นบ่ว่าเลขบ้านโตใด
บ่บ่ได้บอกเพิ่นเอาเลขเขาละเพิ่นว่าขอยฝันแบบนี้ยามไหนถึงยามนั้นตัว
อืม อืมเพิ่นฝันแบบนี้เพิ่นว่าเลขเข้าแล้ว
อ่าเพิ่นว่า
แต่ว่าเพิ่นบ่บอกว่ามันจะเข้าตัวใดเพิ่นว่ามันอยู่ในนี่แม่นบ่ค่ะพ่อ
อ่าคือนั่นน่ะเพิ่นว่า
มีสี่ศูนย์ สามศูนย์ ห้าศูนย์เพิ่นซื้อกลับนำตัวละสี่พันแล้วก็เลขเลขเอ่อลอตเตอรี่นี่มี หนึ่งหกสามสิบห้าใบหกหนึ่งสิบห้าใบเป็นของ เอฟ ซี
นะแล้วก็แล้วก็เลขหาแล้วก็เลยเพิ่นไปหาเลข ที่อันหาศูนย์ที่บ่มีเด้อเพิ่นซื้อเพิ่นซื้อได้แต่หาสี่ศูนย์อ่า
อืมได้แต่ห้าสี่ศูนย์
อืม ตอนนั้นล่ะ นั่นเพิ่นสิซื้อแล้ววันไหนจังไหนก็บ่นะเพิ่นน่ะแต่ว่าเพิ่นว่ามันเข้าแล้วเลขเพิ่นว่า
อ่า เพิ่นคิดว่าเลขเข้าแล้วอ้าวขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ก็ขอ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของพ่อนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพ่อคนสุรินทร์นะคะ สรุปว่าโค้งสุดท้ายพ่อคนสุรินทร์นี่เล่าให้หางเดียวนะคะ ว่าเพิ่นมาโซ่ป้ายให้มีแตะเลขหกหนึ่งนะคะ คนที่หนึ่งโซ่ป้ายให้ก็เป็นเลขหกหนึ่งแต่ว่าเพิ่นบัดว่าว่าเป็นหนึ่งหกนะคะ อีกคนที่สองนี่โซ่ป้ายบอกว่าทรงความสุข แต่ว่าอยู่ป้ายมันเป็นเลขหกหนึ่งตัวสีแดงนะคะ นะคะเรา เอฟ ซี เพิ่นก็โทรมาว่าเพิ่นซื้อเลขไว้ฝันว่าคนขนเขามาให้อยู่บ้าน คิดว่าเลขน่าจะเข้าตัวเลขที่เพิ่นซื้อไว้คือ สี่ศูนย์ สามศูนย์ ห้าศูนย์ นะคะ เลขของ เอฟ ซี นะคะ ตัวละ สี่พันเราเลขหนึ่งหก ซื้อลอตเตอรี่ไว้สามสิบห้าใบหกหนึ่งซื้อลอตเตอรี่ไว้สิบห้าใบนะคะ เลขสามตัวเพิ่นซื้อเอกชนนี่คือ ห้าสี่ศูนย์นะคะห้าศูนย์สี่บ่ได้ซื้อนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ สรุปว่าแนวทางของพ่อคนสุรินทร์หางเดียวคือหนึ่งหกหกหนึ่งนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีในแนวทางของพ่อคนสุรินทร์นะคะโชคๆมันๆเฮงๆปังๆค่ะ